สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่สามเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงค่ะตัวเลขของแม่วันเนี่ยเขามาเป็นหนึ่งหานะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของแม่วันเขามาติดต่อกันนะคะนับได้ ที่หาหกงวดแล้วพี่น้องเอามื้อนี้นะคะตัวเลขของแม่วันริมโขงเล่ามาเน้นตัวเลข ล่างเม็ดเดียวนะคะตัวเลขสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ แม่วันคะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
จ้าวันนี้มา ถามข่าวแม่วันกลับมาหอดบ้านไปคะ
ฮอดแล้วตั้งเทียนเบิ่งแล้ว
จ้า
ตั้งตั้งเทียนเบิ่งเลขลาง เพิ่นให้เลข ไก่
ค่ะ
เลขไก่น่ะมีสองแปดหกแปด
สองแปดหกแปดค่ะ
เออ เลข ลงเบิ่ง สามโตยังบ่ได้
จ้า
จ้า เอาเอาแต่เลขไก่นี่แหละลงเบิ่งซะก่อน
โอ้เลขไก่แต่ว่าเป็นเลขล่างบ่คะแม่วัน
เออมันมันขอเป็นเลขลาง
จ้า
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดในเทียนน่ะเป็นเป็นไก่แม่นะแม่แต่ว่ามันเป็นสองแปด
ค่ะ
หักซื้อแนะนำเนี่ยมันเลขสองคู่นึงเนาะ
ค่ะแม่วัน
เออซื้อเท่าๆกันแต่สามโตยังบ่มีเด้อในไก่นั่นเบิ่งแม่นอนแม่ เสียงฝันเบิ่งซะก่อน
ค่ะ
แต่ว่ามันสิอยู่ ก็สิเป็นเลขลางอยู่หรอกเพิ่นบ่เฮ็ดเป็นปริศนาสามโตนะ
ค่ะ
มันสิไปลางเพิ่นให้หลายกว่าบุญคิดว่านี่
ค่ะ
เออ
คือว่ามันสิมาล่างติ
เพิ่นเฮ็ด เอออันขอลางเบิ่งมือมือนั้นมือมือฝันน่ะคือสิเป็นบุญกว่าเบิ่งลักษณะเพิ่นเฮ็ด แปลว่ามันสิเป็นบุญเนาะ
จ้า ค่ะ
ตัวนี้น่ะคือสิเป็นลางแต่เฮาก็คูณบนลางคือเก่าแต่ว่าแม่สิบ่ตั้งสามโตนะ
จ้า
ถ้าว่าโมมือคันว่าเพิ่นเพิ่มสามโตโตใดในคู่ใดเป็นตัวใดจังเฮาจังลงใหม่อีกคลิปสุดท้าย
ค่ะ
เออ อยู่ในไก่ เอาแม่นิ่นสองแปดไก่นะ
จ้า
อืมกลับเอาในเด้อ
ค่ะ
ให้เขากระเจ้ากลับแน่
ค่ะ
เพราะว่าเลขเพิ่นนี่ สิตรงบ่ได้นะเพิ่นจะมันจะเป็นตัวกลับหลายกว่า
จ้า
สองแปด
อืมค่ะ
อืม มันสิขึ้นสิลงอยู่บ่เจ้าวะ
กับว่าบ่แน่นะคะแม่วัน
มันก็ยังบ่แน่ใจเนาะเพราะว่ามันบ่พันได้ฝัน
ค่ะ
แม่มาหอดแม่ตั้งเทียนเบิ่งแล้วเป็นไก่งามๆพอจะว่าซั่น
โอ
เอาในน้ำเอาในน้ำไก่นี่ล่ะซะก่อน
้ จ้ะ
เออ อันตัวในฝันนั่น เอาไว้เมืองเดิมตัวในฝันน่ะคิดว่าคือสิเข้าอยู่ดอก
ค่ะ
เพิ่นบ่เกินบ่หยังนะมันสำบายอยู่ก็สิว่าซั่น
อืมจ้ะ
ฝันมานี่สิสำบายเพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่มาเว้าให้เฮามื้อนั้นและมื้อนี้จังซี่นะ
ค่ะ
เออข่อยว่ามันคือสิไปตัวนี้ล่ะ แต่แต่ในเทียนเนี่ยเอาไก่นี่ล่ะซะก่อน
ค่ะแม่วัน
มีไก่
จ้ะ
เป็นไดอาจารย์คนอื่นซั่น บ่ถือก็บ่ให้ว่ากันกันกันไผนักเล่นน่ะบ่ต้องโทษคนอื่นนะ
ค่ะ
<laughs> เอากับอันแม่ก็บ่เพียงว่าเอาเอาตามแม่เคยเอาแม่ก็เอาซื้อแม่เองเนาะ
จ้า
ก็ถือบ่ถือแม่บ่ได้ซีเรียสนะบ่ได้สนใจและก็บ่ได้บ่ได้รุ่นในหยังนะซื้อแล้วก็ทิ้งไว้สำบายตาฟังซื่อ
อืมค่ะ
ๆแม่จะบ่รุ่นจะบ่หนังจะน้อยเจ้าของซอกตายเด้อก็คือเขารุ่นนะ
<laughs>
แม่น่ะมันสิ้นแล้วมันสำบายแม่น่ะเป็นได้แม่ก็ซื่อๆอยู่นะออกบ่ออกแม่ก็ธรรมดาแม่นะ
จ้า
เออสิบ่รุ่นแบบใจขาดคือหมู่
อืม
สิเบิดหลายเบิดหน่อยแม่ก็บ่ได้บ่ได้สนใจน่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่ายามเพิ่นให้เพิ่นก็ให้เฮาอยู่มันบ่ออกเฮาก็เอาใหม่จังซี่นะ
จ้า
เออแม่สิบ่เป็นคน ยุ่งยากจังซี่นะ
ค่ะแม่วัน
เออเอาในเทียนนี่แหละเอาไก่นี่แหละสองแปดหกแปด
อืมจ้าแม่วัน
เออ เพราะว่าแม่นิ่นสองแปด
ค่ะมื้อนี้เป็นสองแปดเน้นไว้ก่อนล่างเนาะค่ะแม่วันเนาะ
เออนิ่นล่างไว้ก่อนฮะแต่คูณบนนำมาเนี่ยจะซื้อหลายคือเพิ่นเว้านั่นล่ะ
<laughs> กลับน้ำแน่ตี
เออการนำแน่เพิ่นว่าจะซื้อหลายมนุษย์มนาก็ได้ ฮู้อยู่ว่าปู่เพิ่นให้ให้ตรงบ่ได้นะน้อยงวดดอกเพิ่นสิให้ตรงเพิ่นว่าเพราะว่ามัน
ค่ะ
ในหมองเจ้าที่หมองหยังเพิ่นเพิ่นก็แล้วแต่ แบบสิคือคนเฮาเนาะ
ค่ะ
สิคล้ายๆคนเฮาถือผู้เพิ่นใจดีเพิ่นก็เว้าม่วนถือผู้ใจร้ายเพิ่นก็ เพิ่นก็ให้เฮาตรงบ่ได้ลักษณะเป็นจังซี่เปรียบเทียบคือมนุษย์เฮานะ
ค่ะ
เออแต่ปู่เพิ่นก็ย้ำอยู่เด้เพิ่นย้ำว่าพ่อตรงไม่ได้ เพิ่นให้ยามใดเพิ่นฝันยามใดก็เพิ่นก็เคยเตือนแม่อยู่เด้ว่าพ่อให้ตรงไม่ได้พิจารณาเอาเฮาก็ต้องกลับเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเฮาก็จะซื้อหลาย
แม่นค่ะแม่วัน
เออเพราะว่าแม่แม่น่ะก็บ่แม่นอาจมอาจารย์เนาะแม่บ่ได้เป็นอาจมอาจารย์แม่ขอเจ้าที่แม่ซื่อๆคือแม่ก็ถือพญานาคจำศีลภาวนาให้เพิ่นซื่อๆแต่ว่าแม่
อืมจ้ะ
ก็ซื้อของแม่เองจังซี่แม่บ่ได้ซีเรียสหยังสิออกบ่ออกก็บ่ให้ไผมาคอมเมนต์ด่าแม่จังซี่นะไผมักก็ซื้อไผบ่มักก็อย่าจังซี่นะ
แม่นอยู่ดอกค่ะแม่วันเนาะที่จริงใจเขาใจเฮาเนาะ
เออ ใจเขาใจเฮาเฮาคันเฮาฮู้เบิดคักปานนั้นเฮาก็ขายหน้าซื้อเลยเด้เนาะ
จ้าแม่วัน
บางเทื่อเพิ่นก็ให้เฮาได้อยู่บางเทื่อเพิ่นก็บ่เข้ามันก็ธรรมดาเนาะมีเข้ามีหลุด
ค่ะ
แม่ก็ บ่ได้ประมาทเพิ่นแม่นี่ได้กินนำเพิ่น พอได้กินได้อยากทำบุญทำศีลไปก็พอได้กินได้อยากประตูประตาไปบ่หลายบ่น้อยเพิ่นก็พอให้แม่ได้กินมาประจำนะ
อืมจ้าแม่วัน
แม่ก็ถือเพิ่นมาเป็นสิบกว่าปีเลยเพิ่นก็อันนี้แหละเลี้ยงแม่มาอยู่นี่นะ
ค่ะ
เออก็บ่ได้ บ่หลายบ่น้อยแม่ก็บ่ซีเรียสนะถือหน่อยก็ตามเงินเฮาถือหลายก็ตามเงินเฮาเนาะ
จ้า
บัดเฮาบ่ได้ซื้อก็ก็บ่ได้ซีเรียสหักจมจมหน่อยแหน่จักหน่อยว่ากูไปตัดถิ่มเฮ็ดหยังนะ
<laughs> จมกับจมให้ตัวเองนี่แหละเนาะจมให้เจ้าของนี่แหละว่าติ
เออจมให้ จมให้เจ้าของจมให้ตัวเองก็บ่ได้โทษปู่บ่ได้โทษย่าเพิ่นเพราะว่าตัดถิ่มเองเฮาจังซี่นะ
ค่ะ จ้า
แต่ว่าบางเทื่อก็คือมื้อนั้นย่าเพิ่นมาตัวก็เว้าอยู่เว้ากับเพิ่นย่าเอ้ยมาตัวลูกตัวเต้าบ่เอาดอกก็เว้าไปซื่อๆเว้าไปแล้วตลกไปแรงหาเพิ่นอยากมาเพิ่นก็มาคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ จ้าเฮาก็ถือเพิ่นคือเก่าเนี่ยเนาะแม่วันเนาะ
คือคือเก่าแม่ก็เลี้ยงเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะแม่วัน
แต่ว่าบางคนนั่น ลงเห็นในคลิปในหยังแหละซื้อซื้อบ่ถือซื้อบ่หยังเลย บ่บ่ อันซื้อบ่ถือ ซื้อบ่ถือบ่หยังเลยเพิ่นก็สิมาว่าแม่มาหายแม่จังซี่นะ
จ้า
มาด่าแม่จังซั่นจังซี่ว่าอย่ามาด่าเฮาเด้อเฮาบ่ได้แม่นอาจารย์บอกหวยคนใดก็เลยว่า อันเฮาซื้อของเฮาได้ไผอยากซื้อซื้อไผบ่อยากซื้อก็อย่าได้แม่ว่า
จ้า
แต่คนสิให้ข่อยไปบอกตามกลางบ้านข่อยก็บ่ได้ไปแล้วว่าสิโทรบอกหมู่ก็บ่ได้โทรนะคันไผบ่โทรเอาแม่บ่ได้ให้ได้ว่ะ
จ้า
บางคนเพิ่นก็หมิ่นด่าแม่ว่าจังซั่นจังซี่นะ
อืม จ้า
มันมันก็ แล้วแต่แต่หน้าจิตตังมนุษย์เนาะไผสร้างได้ใดก็ตกใส่เจ้าของเองนั่นล่ะแม่น่ะมันถือมาแนวนี้
จ้า
บางคนก็คอมเมนต์มาว่าแม่เป็นบ้าจังซั่นจังซี่นะ
อืม
บ้าก็อย่าได้บ้าได้กินเนาะบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็เลี้ยงเฮาอยู่ได้กินนำเพิ่น
โอ้ยแม่นเนาะแม่วันเนาะสามีก็บ่มีเว้าพื้นว่าน่ะ
เออเว้าพื้นว่าบ่ได้มีไผเลี้ยงเฮา
แม่นค่ะ
แต่เจ้าที่เฮานี่เลี้ยงเฮาเว้าจังซี่ซะ
ค่ะ หลายปีมาแล้วนี่เนาะค่ะแม่วัน
ร้อยสิบกว่าปีแต่แต่สามีมานี่ยี่สิบเอ็ดปีนี่แต่ว่าแม่ถือพญานาคมานี่สิบสี่ปีนี่แหละ
อืม โอ้ค่ะ
แม่ก็ได้กินนำเพิ่นนี่แหละประตูประจาไปก็เฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆเสริมเอาแต่ว่าส่วนหลายกินกับเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
เออแม่ก็บ่ได้ประมาทเพิ่นแม่ก็ศรัทธาเนาะ
อืม ค่ะ
คือแม่ก็เฮ็ดเอาของแม่บ่มีรายหาแม่ก็เฮ็ดเอาของแม่จังซี่นะ
ก็นับ อืม ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็เว้าให้เฮาเว้าก็อย่าเขาเลยเขาอยากเว้าวะ
ค่ะ
คันคนบ่ใจซื้อหวยนั่นบ่ต้องโทรมาเอานำแม่แล้วก็บ่ต้องถามแม่อีกแม่ว่า
จ้ะ
แม่คนใจก็ว่าแม่นได้บ่ถือหรือถือแม่ก็บ่ได้สนถือก็ธรรมดาบ่ถือก็ธรรมดาแม่น่ะ
จ้ะ
เพราะว่าแม่ซื้อมาอยู่แนวนี้นะ
อืม ค่ะ
<laughs> แต่เพิ่นแต่เพิ่นว่าให้เฮ็ดนำเพิ่นแม่ก็เฮ็ดว่าสิว่าผีบ้าก็อย่าแล้วแม่ก็เฮ็ดของแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะเฮาก็เชื่อเฮาเนาะของเฮาเนาะ
เออเฮาเชื่อของเฮาเองเฮาศรัทธาของเฮา
ค่ะ
บางคนก็ตอนใดนำแม่ก็เว้าดีอยู่บัดบ่ได้ก็มาเว้าให้แม่เสียๆหายๆจังซี่นะ
โอ้ยมันก็มีค่ะ
แม่บ่บอกพร้อมโทรมาเอาแม่ก็บ่บอกแม่บอกว่าแม่บ่ได้เอาคือจบ
อืม แม่นแหละเนาะ
เออแม่บ่อยากบ่อยากมีปัญหานะ
ค่ะ
จ้ะ
จ้ะแม่วัน
แต่ผู้ใดเออผู้ใดยากกับแม่ก็ได้นำแม่ทีเดียว <laughs> บ่ได้ยากแต่ว่าลงไก่นี่แหละนะ
ค่ะ จ้าแม่วันได้ค่ะแม่วัน
เออข่อยว่าไก่นี่มาในสองแปดนี่แหละ
ค่ะ
เพราะเพราะว่าเป็นเห็ดไก่เมนะเป็นเห็ดไก่ถ้าเป็นไก่ฝูมันสิเพิ่นสิเฮ็ดหางสั้นและหางยาวเพื่ออันถ้าเพิ่นบ่บังเฮาน่ะเป็นไก่เมนะแต่ว่าก็ซื้อแนะนำไก่นั่นล่ะ
อืม ค่ะแม่วัน
ย่านเพิ่น เลขสองคู่นึงเนาะ
ในน้ำไก่นี่มีแค่สองแปดกับหกแปดส่ำนี้เนาะค่ะแม่วันเนาะ
ก็มีสองแปดกับหกแปด
อืมจ้าจ้าแม่วันได้ค่ะแม่วัน
จ้าจ้า
จ้าจ้าเดี๋ยวจังใดหนูจังสิโทรหาแม่วันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าเอาแม่วันเลี้ยงนกเลี้ยงไก่น้ำติแม่วันก็ได้ยินเสียงจิบจิบ
นกนก
อ๋อค่ะค่ะ
นกเฮือนนี่แม่อยู่โฮมใหม่นี่นะ
อ๋อโอ้ค่ะค่ะ
จ้านกหลาย
จ้าจ้า ค่ะแม่วัน
จ้า จ้า
จ้าขอบคุณแม่วันหลายๆนะคะ
จ้าอาสวัสดีจ้า
ค่ะแม่วันค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะมื้อนี้นะคะ แม่วันตั้งเทียนได้เป็นเลขล่างนะคะ ได้มาเป็นน้ำของไก่นะคะน้ำไก่นะคะ พี่น้องคะตัวเลขมีสองคู่นะคะ เลขน้ำไก่มีสองคู่ค่ะมีสองแปดแล้วก็หกแปดแม่วันแล้วเน้นมื้อนี้นะคะ เน้นสองแปดนะคะสำหรับตัวเลขชุดล่างน้ำไก่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้ตัวเลขที่แม่วันเล่าปล่อยไป มือเมื่อวานนี้นะคะ มีตัวเลขหนึ่งห้าสามศูนย์ห้าสามแล้วก็ห้าสามนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มื้อนี้เพิ่มเติมเลขล่างสองแปดกับหกแปดแม่วันเน้นสองแปดนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยเฮงเฮงปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วกะอย่าลืมนะคะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ